วันนี้เรามาติดตามชีวิตครูนนท์นะคะ ว่าจะไปทำอะไรเอ่ย
ตามมาครับตามมาว่าเราจะไปทำอะไรดูตามมา ดูว่าคุณมันจะทำอะไรตามมานะคะ ตามมานะครับ อืม อ่ะ เราถึงจุดแล้วนะครับ ที่เราจะทำอะไรวันนี้ดู เดี๋ยว นี่ เรามาเอากองฟางนะครับ เพื่อที่จะเอาไป <laughs> เอาอะไรไปทำอะไรไปทำโต๊ะเนาะที่วางที่วางอ่าอะไรนะของกินนะฮะ เอาเอาก้อนไหนดีดูกัน ก้อนไหนก้อนนี้ดีกว่าก้อนใหญ่ นี่อืม เดี๋ยว จะ ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับรถก่อน
เออกลับรถก่อนไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวสู เฮ็ดอีหยังกันนี่ นี่เมื่อกี้รถเมื่อกี้ล้มเลย ขำนะเอาไปฝั่งไหนฝั่งนี้บอก ฝั่งนี้ใช่ไหมหรือยังไง อ่ะโอเคเดี๋ยว ดันดัน ดันดันดันเอาดัน อ่ะ เมื่อกี้อ่าขนไปแล้วใช้มอเตอร์ไซค์ขนแต่ว่าอันนี้อันเดียวไม่เป็นไรเราเอามอเตอร์เอาจักรยานขนนะฮะ ดู มา นี่ขวานี่สนุกสนานนะครับผมจะซีเรียส <laughs> อันนี้คือการขนฟางนะฮะ อ่ะอ่ะลุ้นนะครับจะถึงที่หมายไหม ลุ้นลุ้นลุ้น
ดูความลำบากนะคะ
เพื่อความสุข
จะก่อกองไฟจริงเหรอ
ใช่ครับ วันนี้เรากอบกองไฟสวยๆนี่
แล้วดนตรีมีงานดนตรีมาหรือยัง
รอดนตรีอยู่นะครับ นี่เราก็ เราก็จะไปวางเป็นที่ เป็นแท่นวาง ไว้สำหรับ วางของ เย้ เสร็จแล้วนะครับผมนี่คือ อ่า
ฝีมือครูนนท์
รอบ รอบกองรอบกองไฟรอบกองไฟนะครับสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับ เย้ต้องเต้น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 เศร้าอ่ะ <laughs>